อันนี้คล้ายๆกับ Home Depot บ้านเฮาเด้อ
แม่นแล้ว
อันนี้โพน้อย อยู่สบายดีสบายดีอยู่บ้านเดี๋ยวนี้อยู่ทงสังนางเด้อมาเบิ่งแท่ง
บ้านเขาจะเอามือหัวมันใหญ่โพดว่ะ
รุ่นนี้บ่
แล้วนี่ก็ได้อันนี้พันหนึ่ง
แม่นพันหนึ่ง
เงินที่bo-o เขาเริ่มถังซ้ำไหนวะ
ถังใหญ่ติบ่
ทำนี่บนหวานเงิน
เรื่องกันเท่าไหร่นี่
นี่นะ
เรื่องกันเท่าไหร่บ่เรื่องกันพอเท่าไหร่เด้อ
ราคาเรื่องเท่าไหร่
บริเช็คตัวนี้เลย
บ่ได้เช็กอันนี้
เอาไปเบิ่งส่วนใน
อันนี้สองพันแม่นสองหมื่นสองเจ็ดร้อย
นี่มันเป็นยาง
อันนั้นเนี่ย
นี่ก็ยาง โอเป็นสแตนเลส
การเห็นแค่ไหน
เอ่ออยู่แถวบ้านทงสังนามาเลาะเดือดดอกฮันเดือดดอกเก้าสิบสี่อ่ายังย่างรออยู่โซนนี้มีโซนนี้มีแต่ขายเครื่องใส่ของซอยเกี่ยวกับบ้านเนาะ
แม่นอัน
ไปต่อสั่งไปเลาะแถวปิ้งหูหมูแซ่บมีแถวบ้าน
เอ้ปิ้ง
นั่นนี่ห้านปิ้งหูหมู
โอ้ให้หมูสองเอ้ยน้อง
สองน้องเนาะปิ้งหูหมูสองน้องแถวบ้านไหนนี่นะของบ้านไหน
คนต้อง
ของใจจะปานพลตองสมลีแถว เอฟ ซี บ้านพลตอง
สบายดี เอฟ ซี โพนตองเด้อ
<laughs> จะนอนสิไปว่าเลาะอีกเลยเด้อถ่ายไปให้เบิ่งเฮลโลสบายดีหาสิพาทุกคนไปเบิ่ง Home Depot จะเปรียบ Home Depot หรือว่าโลอยู่บ้านเฮาเนาะอยู่แถวอเมริกาอันนี้ฮะมื้อนี้จะมาเบิ่งแท่งน้ำวัดโพนต้องเด้อฝากนั้น เลาะเพราะว่า
มันห้าเอ้ย
บ้านต้องการแท่งน้ำเพราะว่ายามมื้อเช้าอาบน้ำบ่พอกันน้ำมาหน่อย
มันมี
พันลิตร
ปวด
เออตัวใหญ่สองพันห้า
ถ้าน้องบอกเขาใส่น้ำหมายความว่าอยู่ต้นไม้เราต้องตลอด
แม่นแม่นบ้านเราต้องรุ่นนี้รุ่นนี้พอดีว่าได้
อ่า
พักหนึ่ง
ว่าจั่งใด
อันนี้สำหรับอันน้ำประปามา
นี่เนาะ
คนบ้านเรา
มา
บ้านเรามีแต่สี่ห้าคนเลย
storage
สำอาบน้ำ
เออ
ร้อยสบายดีนี่ราคา
อาสุวรรณี
เป็นจังหมด
อ่ะเข้าไปใน
นักเรียนที่
อันนี้
อุ่นได้เนาะ
เป็นคนนานาขายเครื่อง
<laughs> การไปอาบน้ำอุ่นเนี่ยได้หรอ
อันนี้ย่างเข้ามาทางในโอ้พนักงานกับเจ้ามีแต่ผู้หญิงพนักงานกับเจ้านี่ Sales Department
เออโอเคพากันมาเลาะเบิ่งแล้วบัดนี้เขาเจ้าสิมาให้ออกไปเอาเครื่องเดี๋ยวนะแต่สิศึกษาไอ้ดูเครื่อง
ของน้ำสองอ่าใส่น้ำเหมือนใส่น้ำน้ำสองก็ไม่หมดเลยเนี่ย
จากตัดหญ้า
อ่าร้อยหกสิบบาทเป็นร้อยห้าสิบ
อันนี้เป็นปั๊ม
อันนี้ราคาถูก
อ่าตัวนี้บ่
แม่เลยแบบนี้
อันมันเหลือสี่ล้านหนึ่งแสน ก็มันลดราคา
เพิ่นจะว่าเป็นล้านพุ่นนะพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้เครื่องจักรทดลองเสียงเสียงดังเสียงแฮงก็จังได
ว่าเสียงแห้งๆต้องไว้ใจห้องนอนได้
อ่า
เนาะ
อันมันมันดังเฮือนอันนี้มัน
โอ้มันดังย้อนนี้
อ๋อมันสั่นนะมันนี้
แม่น ถ้าเราไปติดตั้งเราจะได้ดัง
เหลือเฟือเขาแห้ง
หาจะเอาเครื่องเราตอนนี้ฮิตาชิฮิตาชิมันมันชื่อมีชื่อชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลกเอ่อแต่ตัวนั้นตัวนั้นบ่มีชื่อเสียง
แม่น แล้วเราก็บ่ได้มาโฆษณาขายให้เพิ่นเด้อ
อืม
เพิ่นว่านี่ถ้าซื้อปั๊มน้ำนี้ไปมีบริการหลังการขายเพิ่นว่าอัน
อืม service พวก service อืมอืม
Service after sale เออ แล้วก็มีศูนย์ซ่อมแปลงแม่นแม่นบ่อ้าย
อืมแต่จะไปฮอดบ้านก่อนนะบ่ได้บ่ถ้าแต่มั่งจักออกมาก็จะไปถึงฮอดบ้าน
จะได้ลองแบบ
นี่ให้อ้ายเพิ่นอธิบายก็ได้
อืม แม่นแม่นเด้ อ่ะอ่ะสำนี้
รวมแท่งเนาะรวมแท่งสองพัน
อันนี้อันนี้บ่ได้แถมเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้บ่ได้แถม
บ่บ่ไม่ได้แถมนี่เด้ออันนี้ห้องตัวตัวอย่างอ่าเป็นเท้าสั้นสองโอ้ห้องสำรองก็จะเฮ็ดตัวตัวแบบเบิ่งตัวอย่างให้เบิ่งอ้าวมาเจอนี่
จ้าอี
<laughs> เบิ่งเท้า
งามเด้ข้าวอยู่นี่งามกว่าบ้านเราเลยมันมีหลายดีไซน์บอก
เออ
เออมีหลายแบบให้เลือกงามงามบ่แม่นงามล่าราคาก็งามพร้อม
<laughs>
ไอ้หุ่นต้องไปถือ
เท่าไหร่กันจังเลย
ตัวแผ่นเนี่ย
ไอ้หุ่นต้องไปถือ
แค่สิบเจ็ดหวา
แผ่นหนึ่งเท่าไหร่นี่
แผ่นหนึ่งสิบเจ็ดพัน
สิบเจ็ดพันสิบเจ็ดพันแผ่นหนึ่งสิบเจ็ดพันแผ่นดอนห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
อืม
โอ้
ถือคนบ้านเราอยู่โอ้ก็บ่ได้ถือเด้แผ่นละดอน
สิบเจ็ดพันบ่ฮอดดอนเด้อลี
โอ้บ่ฮอดดอนเนาะ
ดอนหนึ่งมันจะสองพันเองประมาณแปดสิบเซน
เออแปดสิบเซน
แปดสิบเซน
เจ็ดสิบพันไหม
ก็ถูกเยอะสินะ
อืมอืมจะถืออยู่
แล้วแต่ไส้เด้อไส้ของมันไส้คันไส้ใหญ่ก็แพง
นี่ตัวนี้ดอนห้าสิบแผ่น
แล้วแต่ดีไซน์นะ
แต่แล้วแต่ดีไซน์ความงามของมัน
แม่น
ความหนาของมัน
จังซี่ก็แล้วแต่ผู้มัก
บ่มันลายทำทายคือสมมุติว่าเราเฮ็ดสมมุติว่าเราเฮ็ดบ้านใหม่
ปุ๊บเงินไม่บอกสีขาวเลย
บ่สีขาวอ่ะ
บ่สีขาว
เอาสีหยัง
เอาสีอย่างก็ได้ที่บ่เป็นสีขาวแต่มันต้องแจ้ง
แบบนี้ แบบนี้ถึกน้ำมันจะมื่นเด้อ
แม่นแม่นต้องเอาแนวบ่มือ
อ่า
ต้องเอามันซาๆถึกน้ำมื่นเบิดแถวนี้
เอาแผ่นใหญ่โลดมันจั่งถูง่าย
ต้องเอาลายที่นะ
เออ
เออแบบกบเพื่อนของเพื่อนไปเลย
บ้านเรานี่ต้องเอาแผ่นใหญ่ๆเลยนี่ขึ้นเรือนอย่าเอาคนหลายเนาะเรือนเรือนเวียดเจ้าสองนี่ก็ไปฝาเป็นกันเปื้อนแบบบ่ต้องทาสีนะใส่นี่ละแล้วแล้วก็ผักเลย
ใส่ใส่ฝา
นี่ๆๆ
ใส่ฝางามเป็นฝา
เออนี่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 ใส่พื้นใส่พื้นสิ
เออใส่
งาม
คันเป็นพื้น
เออ
ใส่ตาใหญ่ๆโลดใส่พื้นมัน
ใส่ตาใหญ่ๆแนวนี้โลด
พุ่นน่ะใหญ่เด้อ
แผ่นใหญ่ๆ
เงินเขาเงินเขาต้องเหมาะกับสี
ครึ่งหวา เกือบหวาหนึ่งพุ่นน่ะ
และและไฟไฟแจ้ง
อืม
แล้วเพดานสูงแล้วมันสว่างสวยเนาะ
แม่นมันโล่งบอกฝาเรือนใส่แนวนั้นบ่ต้องทาสี
เย็นเดี๋ยวหันเปิดแอร์
โอ้นี่เป็นเท้าเด้องามงามงามเป็นเท้าคือก็จะเป็นดีไซน์ให้อันน่ะแบบก้อนหินสแต็ก
เงินน่ะ
ปิด ขนาดในชั้นลุ่มเบิ่งจากเบิ่งจากชั้นเทิง ก็สักคนนี้เตาซักเครื่องมีตู้เย็นซักเครื่อง ชักโครก toilet อันนี้มองเช็คเอาท์
รวมค่าติดตั้งรวมทั้งเบิดเลยว่ะอ๋อ
โอ้หาก็ซื้อแท่งซื้อปั๊ม
พี่น้องเฮามื้อนี้เฮาสิมาเล่าประสบการณ์เนาะเอาไปเล่าอยู่ในรถบ่
ไปไปนั่นแล้วไป
เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาสิมาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง
แม่นแม่น
ประสบการณ์การใช้เงินดอลลาร์อยู่ประเทศลาว
โอเคไปไปเราในรถ
สบายดี เอฟ ซี มื้อนี้สองเอื้อยน้องเฮาก็พากันมาช้อปปิ้งเนาะซื้อเครื่องใช้สำหรับเอ่อห้องน้ำเนาะการติดตั้งแท็งน้ำแต่ว่าเฮาสิมาเล่าประสบการณ์การใช้เงินอยู่ประเทศลาวแล้วเฮาสิมาบอกเคล็ดลับให้ทุกคนได้ฟังเนาะสำหรับทุกคนที่อยู่ต่างประเทศอยู่อ่าบ่ว่าสิอยู่ไสมุมใดของโลกเนาะพี่น้องเนาะการมาใช้เงินดอลลาร์หรือว่าเงินยูโรหรือว่าเงินสกุลอ่าต่างประเทศเฮามีเคล็ดลับมาบอกว่าหนึ่งการใช้เงินพี่น้องก่อนสิมาประเทศลาวนี่นะเฮามีประสบการณ์มาบอกว่าเฮามาซื้อเครื่องมื้อนี้เฮาก็เจอปัญหาที่แบบว่าเฮามีเงินดอลลาร์เนาะเฮาต้องการจ่ายเป็นเงินดอลลาร์ปัญหาก็คือว่าเก่าน้อยเดียวเก่าแบบว่าความเก่านี่แม่นจนสิได้เอาแว่นขยายผู้นำมาส่องพี่น้องเขากวดนะบ่เอาขาดส่ำขาแมงวันก็บ่เอาเอาต้องแบบไหม้เอี่ยมจนบาดมือพู้นแหละเขาจั่งเอาเนาะผู้ใดสิมาเที่ยวประเทศลาวแนะนำว่าเฮาเฮาไปธนาคารเนาะไปธนาคารอยู่บ้านเฮาหั้นน่ะบอกเขาว่าข้อยต้องการเงินใหม่เออเอาแบบ brand new จีกศพมาจากบ้านเฮาพู้นแหละแล้วก็รักษาให้มันดีบ่ให้ขาดบ่ให้ย่อแม้แต่ขาดน้อยเดียวพี่น้องใหม่ๆเอี่ยมๆ
ยอก็บ่ได้
ก็ยังบ่เอาเอ
ยอก็บ่ได้เด้อ
อย่อก็บ่ได้พับก็บ่ได้ต้องรักษาเด้อพี่น้องไผสิว่าคนลาวนี่แบบว่า เอ่อ คนลาว picky เนาะ คนลาว เอ่อ แบบว่าแนวใดเลือกหลายนะ มันบ่แม่นเพราะว่า อันนี้เฮาเฮาก็บ่ต้องติเนาะเฮาเฮาบ่ติพนักงานเพิ่นแต่ว่าธนาคารอยู่นี่เขาเจ้าบ่ยอมรับเขาเจ้าขาดน้อยหนึ่งเวลาเขาเจ้าไปแลกอยู่ธนาคารนี่ธนาคารเขาเจ้าเอ่อ reject เนาะเขาส่งคืนเขาเจ้าบ่เอา เพื่อเพราะฉะนั้นเวลาพนักงานเขาเจ้ารับเงินเขาเจ้าก็สิกวดเป็นพิเศษ อันนี้เฮาก็บอกไว้สำหรับคนที่สิมาเที่ยวเนาะ
เงินใหม่
ถ้าหากว่าเงินขาด เวลาเฮาไปแลกเปลี่ยนอยู่ห้านน่ะนะแลกเปลี่ยนเงินตราเนาะเขาก็เอา แต่ว่าเขาจะไล่ rate ราคาต่ำกว่าธนาคารให้เฮาเนาะเฮาก็สิเสียเปรียบ ถ้าหากว่าผู้ใดสิมาเที่ยวเนาะเตรียมเงินใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ใส่ credit card
แล้วบัด ใส่ credit card
อืม
เขาเจ้าจะเอาอยู่ สามเปอร์เซ็นต์เนาะ
อืม
ถึงแม้นว่าธนาคารบ้านเฮาบอกว่า โอ้ บัตรเครดิตของเจ้าไปได้ทั่วโลก เขาบ่ตัดเงิน อันนั้นแม่นเอ่อ เขาเจ้าบ่ฮู้เนาะสภาพของแต่ละประเทศกฎหมายของแต่ละประเทศบ่คือกันเฮาเคยมาใช้แล้วเนาะเขาเจ้าตัดออก สามเปอร์เซ็นต์ถึงแม้นว่าแบงก์เฮาบอกว่าโอ้เจ้าไปใช้โลดฮูดบ่ได้เสียเปอร์เซ็นต์อยู่ต่างประเทศแต่ว่ามานี่ได้เสียเนาะพี่น้องเนาะเขาเอา สามเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆที่มาบอกเตรียมเงินใหม่มาเด้อผู้ใดต้องการมาเที่ยวประเทศลาวเออเฉพาะแต่ประเทศลาวเท่านั้นเนาะขาดน้อยหนึ่งก็บ่เอา เก่าน้อยหนึ่งก็บ่เอา มีหอยเปื้อนน้อยหนึ่งทอน่ะหัวแมงมีก็บ่เอา เขากวดเขาพี่ความที่แบบว่าน่ะเฮาอดบ่ได้เนาะเฮาก็อยากมีอารมณ์น้อยหนึ่งที่แบบว่า
เออกด กดยังบ่แล้วได้สมมุตินี้
มีเครื่องสแกน
ยังมีเครื่องสแกนอีก
มันน่าสิสแกนแต่ดนละอันเครื่องหั้นน่ะ
อืม
ใช้สายตากวดแล้วเอามาเข้าจักอีกเพื่อเขาจะกวดว่ามันเป็นเงินแท้หรือเงินปลอม แต่ว่าเฮาก็มีอารมณ์เฮาอยากให้เพราะว่าเฮามีเงินอยู่ในมือแต่เฮาใช้บ่ได้ เจ้าสิมีเงินหยังมาก็อย่านะเงินดอลลาร์เจ้าสิมีเป็นพันอยู่ในมือก็อย่าเขาบ่เอา เขาส่งคืนเนาะเฮาสิบอกว่าเฮาถือเงินมาพันหนึ่งเนาะใช้ได้แต่ระหว่างห้าร้อย
แม่น
กวดแล้วกวดอีกทำอิฐหันใช้ได้สามร้อยต่อมาให้กวดใหม่ใช้ได้ห้าร้อย
อะฮะ
<laughs> โอ้ยมีเงินก็สิใช้บ่ได้เนาะนี่เนาะเออ
เออ
แล้วเขาก็บ่สนใจเจ้าอีก เจ้าสิไปแลกเป็นเงินกีบมาให้ข้อยก็ได้ว่าเด้เออ และเพิ่นเขียนเพิ่นว่าเพิ่นได้ออกบิลไปแล้ว ยกเลิกก็บ่ได้
อืม
คันคันคันถ้าหากว่าเนาะอันนี้เฮาก็ใช้ความอดทนเนาะเฮาก็เข้าใจ
อ๋อ คนคือสิสามารถเฮ็ดนะสถานที่
เฮาก็อีตนพนักงานถ้าหากว่าคืออยู่บ้านเฮานี่เฮาย่างออกห้านละหากแต่ว่าเฮาอีตนน้องๆพนักงานเพิ่นเนาะเฮาก็เลยว่าเห็นใจเพิ่นเฮาก็เคยเป็นพนักงานมาก่อน
มันมีบอลใหม่
เฮ็ดตามหน้าที่
เขาเจ้าก็เฮ็ดตามหน้าที่แต่ว่าเอ่อเฮาก็ได้อดเอาเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องมีอารมณ์นำเพิ่นเด้อเฮาก็อีตนเพิ่นเนาะ
อือฮึ
เขาเจ้าก็เฮ็ดเวียกไปตามหน้าที่หากแต่ว่าระบบอยู่นี่ แบบว่า เอ่อ สิว่าจั่งใด มันยัง เอ่อ บ่ทันสมัยคือบ้านเราหั้นน่ะ ถามว่าทันสมัยบ่ก็ทันสมัยอยู่ หากแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็ยังบ่ทันสมัย ญ้อนว่าระบบของมัน มันยังมีข้อจำกัดหลายอย่าง เราก็เว้าหลายบ่ได้ อันนี้ก็คือเคล็ดลับที่เรามาเล่าให้ฟังประสบการณ์ของมื้อนี้เนาะ อ่าๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เคล็ดลับดีๆเนาะ โอเค บ๊ายบาย